มหารัตนกูฏสูตร ตอนที่ ยี่สิบหก อัญมณีเม็ดที่ เก้า สมาธิแห่งวีรบุรุษ เจริญพรญาติโยม ผู้ร่วมจาริกในธรรม กองคาราวานแห่งธรรมของเราได้เคลื่อนออกจากสนามประลองแห่งปัญญาอันคมกล้า บัดนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงชี้ไปยังอัญมณีเม็ดที่เก้า อัญมณีเม็ดนี้มีลักษณะเป็นดั่งแก้วไพลินสีน้ำเงินเข้ม ลึกซึ้งจนดูประหนึ่งว่าได้บรรจุท้องฟ้ายามราตรีอันไร้ขอบเขตไว้ภายใน เมื่อเพ่งมองเข้าไป จะเห็นดวงดาวนับล้านดวงโคจรเคลื่อนไหวอยู่ภายในเนื้อแก้วนั้น มันคือความสงบนิ่งที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งการเคลื่อนไหวอันยิ่งใหญ่ ณ ที่ประชุมนั้นมีพระโพธิสัตว์พระองค์หนึ่ง นามว่า วีรยะประภา แปลว่า ผู้มีแสงสว่างแห่งความเพียร ท่านได้ลุกขึ้นกราบทูลถามองค์พระศาสดา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อัญมณีเม็ดนี้ช่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เหตุไฉนความสงบนิ่งอันลึกซึ้ง และความเคลื่อนไหวอันไร้ขีดจำกัด จึงสามารถดำรงอยู่ร่วมกันได้ในที่เดียวกัน แสงที่ส่องออกมานั้นให้ความรู้สึกถึงความมั่นคงอันไม่สั่นคลอน แต่ในขณะเดียวกันก็เปี่ยมด้วยพลานุภาพที่จะกระทำกิจการทั้งปวงได้ เรื่องราวเบื้องหลังอัญมณีเม็ดนี้เป็นเช่นไร ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาแสดงธรรมด้วยเถิดพระเจ้าข้า องค์พระศาสดาจึงตรัสว่า ดีแล้ววีรยะประภา เธอถามในสิ่งที่จะเป็นกำลังใจแก่นักปฏิบัติผู้มุ่งมั่นในหนทางแห่งการโปรดสัตว์ อัญมณีเม็ดนี้คือสุรังคมสมาธิสูตร พระสูตรที่ว่าด้วยสมาธิอันเป็นดุจการยาตราทัพของวีรบุรุษ ดูก่อนท่านทั้งหลาย คำว่าสุรังคมสมาธิ แปลว่า สมาธิแห่งการยาตราทัพอย่างวีรบุรุษ เหตุที่ได้ชื่อเช่นนี้ ก็เพราะว่านี่มิใช่สมาธิที่นำไปสู่ความสงบนิ่ง หรือการหลีกหนีจากโลกเพียงอย่างเดียว หากแต่มันคือสมาธิอันเป็นด่างราชา ที่เมื่อพระโพธิสัตว์ได้เข้าถึงแล้ว จะทำให้ท่านมีอานุภาพสามารถยาตราทัพเข้าไปในทุกหนทุกแห่ง ทุกภพทุกภูมิ และทุกกิจกรรมของโลก โดยที่จิตของท่านนั้นไม่เคยเคลื่อนออกจากสมาธิเลย แม้แต่ขณะจิตเดียว ดูก่อนท่านทั้งหลาย ณ กาลครั้งหนึ่ง ขณะที่เราตถาคตประทับอยู่ในยอดเขาคิชกูฏ มีพระโพธิสัตว์พระองค์หนึ่ง นามว่า ทฤธรรมติ แปลว่า ผู้มีความดำริอันมั่นคง ได้ทูลถามเราถึงสมาธิอันเป็นที่สุดนี้ เราจึงได้แสดงให้ท่านฟังถึงอานุภาพอันน่าอัศจรรย์ของสุรังคมสมาธิ สมาธินี้เป็นดั่งมหาสมุทรที่ให้กำเนิดแม่น้ำทั้งปวง ผู้ที่เข้าถึงสมาธินี้สามารถเนรมิตสมาธิอื่นๆได้นับแสนโกฏสมาบัติ พระโพธิสัตว์ผู้ดำรงอยู่ในสมาธินี้ สามารถสำแดงกายปรากฏขึ้นในโลกธาตุต่างๆนับประมาณมิได้ในเวลาเดียวกัน ท่านสามารถแสดงให้เห็นซึ่งการประสูติ การออกผนวด การตรัสรู้ และการปรินิพพานในโลกธาตุเหล่านั้นพร้อมๆกัน โดยที่แท้จริงแล้ว ท่านมิได้เกิดขึ้นและมิได้ดับไปเลย พระโพธิสัตว์ผู้ดำรงอยู่ในสมาธินี้ สามารถยาตราทัพเข้าไปในแดนแห่งมาร แล้วแสดงธรรมโปรดเหล่าเสนามารให้กลับใจ ท่านสามารถยาตราทัพลงไปในอเวจีมหานรก แล้วใช้อานุภาพแห่งสมาธิบันดาลให้ไฟนรกนั้นเย็นลง ท่านสามารถยาตราทัพเข้าไปในตลาด ทำการค้าขายกับผู้คน ท่านสามารถยาตราทัพเข้าไปในราชสำนัก เป็นขุนนางบริหารบ้านเมือง ท่านสามารถยาตราทัพเข้าไปในโรงมหรสพ เป็นศิลปินสร้างความบันเทิง ท่านกระทำกิจทั้งปวงเหล่านี้ ก็เพื่อใช้อุบายอันแยบคายในการนำพาสรรพสัตว์เข้าสู่หนทางแห่งธรรม แต่ในขณะที่กายของท่านกำลังกระทำกิจเหล่านั้น จิตของท่านยังคงสงบนิ่งและตั้งมั่นอยู่ในสภาวะแห่งสุญญตา ไม่เคยหวั่นไหวหรือแปดเปื้อนไปกับโลกเลย เมื่อพระโพธิสัตว์ทฤธรรมติได้ฟังดังนั้นก็บังเกิดความปีติยินดีอย่างยิ่ง ท่านจึงกราบทูลถามต่อไปว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สมาธิอันน่าอัศจรรย์ถึงเพียงนี้ มีวิธีการเข้าถึงได้อย่างไร ในตอนต่อไป กรคารวานแห่งธรรม จะได้สดับรับฟัง ซึ่งหนทางปฏิบัติเพื่อเข้าถึงสุรังคมสมาธิ อันเป็นหัวใจสำคัญของพระสูตรนี้ ซึ่งจะแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างศีล สมาธิ และปัญญา ในการสร้างฐานที่มั่นให้แก่วีรบุรุษแห่งธรรม ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร